<laughs> mang bừng you not open fan darling you I you ah uh... I broke one bowl. Yeah. Like this. Okay. So I will, I will replace. This, that's the one they use for their breakfast. She can do this one too. Yeah. No. คลิปมันยาวอ่านะก็ตัดเป็นตัดต่อเอาไปไหลายสองคลิป okay, เลยแต่เด้โอเค that's done I've got three in there and two in there so that's why e I've got two four six but one will be in the fridge so now the next step is to clean the lettuce ฉันต้องเตรียมแตงน w จั้ด o เคตุ๋ั y e ะทำกิโลสอิ e นไหเพื่อาทำให้ลูกก่อนนะเธอกับฉันทีหลังบันวเบ So it's not not too dry. Okay. Check that them... okay. Beautiful. Oh. Delicious. เดี๋ยวน่าจะให้ดูใกล้ๆนะมายองเนสซอสพริกมายองเนสซอสมายองเนสอะไรจ๊ะอัลสลัด ร้อนอ่ะพอใหญ่ร้อนละ so let's fry onions okay หอมทอดด้วยจ้ะหัวหอมใหญ่ทอดด้วยจ้ะ

เปลี่ยนบรรยากาศได้แต่วันนี้เป็นคนถ่ายวิดีโอมาดูตามีมทำอาหาร,รก,ก้องทำไมมันวูบวับวัวูบ,วบว แกว่าไส้มันมีเนื้อกับหมูปนกันนะจ๊ะเนื้อบดกับหมูบดปนกัน,น,กมน,กนไม่ได้มีแต่หมูเก็ทำสองอย่างปนกันเนื้อกับหมูทําให้ลูกก่อนดูสิเบงกรอร้อ ฉันทำให้ลูกก่อนนะเธอกับฉันกีหลังกันวะไม่จะมาปุ้มใจค่กบ่า yes, no? ปิดไปแล้วแล้วก็รอเอาอะไรมาวาง เกลือใส่ข้างบนกี้ัผักสลัดลัรกีโนฮมมายเนตนะเอันเดอร์ใส่บยอเนตอมายอเนสอันเดอร์ฮะ น่าจะเซตท็อปลักกี้ยูนัพูดมายูนินอาจกินซมมุกถ้าอยู่อันนั่นเนาะแต่ซมชิลเล่นโนโนวอนมาอะไรทูมัตมายูเนตมาเสร็จแล้วค่ะแฮมเบอร์เกอร์พอนยัย There <you> mm. Come on you can c a the children t h มาเอาอย่เดินเน็ดเล็กเล็กน้อยก่อน You take your sister or she's going to take? She's yeah. coming. Huh? You make for me? Yeah, for you. I think uh, you want to make for me and you too. No, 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 you go, you go because I have to cook this one now. Thank you for dinner. Thank you for dinner. No problem. You're welcome. หลังจากปไปถ่ายวิธีทําแล้ววันนี้ก็ลงมือทานละค่ะอ้า นายอร่อยบอกพ่อครัวก่อนให้กำลังใจก่อนไม่ชอบอะไรเหรอาหานัวมเมล็ดอันนี้แต่นม่น่อย เขาเรียกถั่วง,งามเมล็ดเห็นไหม ดื่มเบียร์ด้วยจะหกแล้วนะนหมุนให้รอบเนะ่ยอร่อย โอร่อยไหมมือเสียบค่ะกินหมดมานยนะเบิร์ดร้อนอการห่อนห่อนเด้อ ต้องการนี้นก็จะทำสปริงโรไปให้ยายก,กับขนมแบบสาคูไส้หมูไปไหมจ๊ะไปกินยู่นู่นเลย Nice máu hổ, hai, no, one, full start. oh, one, I <laughs> enough, yeah, huh? ai enough for one, thank you, you are champion cooking, falang food, hamburger Mm. Mm. Oh. <laughs> <laughs> you don't know how to read the hamburger are you? make a mess you're welcome you want some more กินอะไ้เช็อาเช็ชู้ให้พ่อดูหน้าผากพ่ออ่เต็มเลยร้อนน่ะ We should start to put the fan นอะเช็ชู้ y o wet uh h อ can see you wet หยุด dumping บอกให้เปิดพัดลมในครวกไม่เปิดเผือแตกไว้แโอเคยัมัจ๊ะน่าทานเยอเนาะอร่อ ไอเ r ิร์เ for one enough เนีายอะไคะได้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่สวัสดีจ้าเบ่งหน้าน้องขนเบ่งเบ่ง่งมาร You can have one for breakfast. Have one in the fridge left. You can put ham and. Aww. or tomato or whatever.